สวัสดีครับผมหมวด KTM นะครับจากช่อง มิตซู ไทยแลนด์ นะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวรถยนต์ Mitsubishi Xpander Cross นะครับวันนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับกับการรีวิว รถยนต์นอกสถานที่นะฮะวันนี้ผมก็มาอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับอำเภอสวรรคโลกนะฮะสถานที่ที่ผมรีวิวอยู่นี้ก็คือท่าอากาศยานสุโขทัยนะครับผมวันนี้ผมได้นำรถยนต์ Mitsubishi Xpander Cross มาส่งมอบให้กับลูกค้าที่จังหวัดสุโขทัยนะครับก่อนที่เราจะไปส่งมอบให้กับลูกค้ากันเราก็มารีวิวอุปกรณ์ตกแต่งและก็โปรโมชั่น คันนี้กันก่อนนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับลูกค้าได้ส่วนลด ข้าราชการนะครับ 10,000 บาทพร้อมกับโปรโมชั่นอัปเกรดทั้งคันเลยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคันนี้มีส่วนต่างเพิ่มอยู่ 15,000 บาทคือชุดแต่งรอบคันนะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวบันไดข้างด้วยนะฮะนอกนั้นผมแถมให้หมดเลยก่อนที่เราจะไปเริ่มในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งที่ผมแถมให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันก่อนนะฮะนี่ในความสวยงามของ Xpander Cross นะครับความมีเสน่ห์ของรถสไตล์รถ crossover ในรุ่น Xpander Cross กัน นะครับ รูปทรงนะครับจากโรงงานเนี่ยสวยอยู่แล้วนะครับแต่พอลูกค้าได้ ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังแล้วก็ในส่วนของตัวบันไดข้างนะครับทำให้รถคันนี้ดูมีมิติมากขึ้นและดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ลูกค้าจ่ายอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเพียง 15,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าก็ได้ชุดนี้ไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่ของแต่งกันดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างไปกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้านะครับในส่วนของด้านหน้านะครับสังเกตในส่วนของตัวไฟนะฮะ Xpander Cross รุ่นนี้นะครับเป็น Full LED นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฟหรี่นะครับที่เป็นสไตล์ Crystal Light แบบ LED นะครับด้านบนนี่คือไฟหรี่นะฮะแล้วก็ถัดลงมาตัวนี้คือไฟหน้า ไฟเลี้ยว แล้วก็ ไฟตัดหมอก นะครับที่อัปเกรดเพิ่มเติมเข้าไปคือไฟ Daytime Running Light ที่ติดมากับชุดแต่ง Sport Rider M ที่ลูกค้าจ่ายเงินเพิ่ม 15,000 บาทนะครับนี่ตัวนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็น Full LED เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำนะครับยกเว้นในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะฮะยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับในส่วนของด้านหน้านะฮะกระจังหน้าโครเมียมแบบรมดำแบบนี้เดิมๆจากโรงงานนะแล้วก็ในส่วนของที่ผมติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปคือโลโก้ Xpander Cross นะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นสีดำด้านนะครับติดที่ฝากระโปรงหน้าทำให้รถดูมีเสน่ห์มากขึ้น นี่นะครับ มาพูดถึงในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหน้ากันบ้างนะครับ สเกิร์ตด้านหน้านะครับไม่จำเป็นต้องเป็นตัว Sport Rider นะครับเพราะว่าในส่วนของตัวสเกิร์ตเนี่ยมีหลายแบบลูกค้าจะ เอาในส่วนของตัวหูหลอกสีแดงก็ได้หรือไม่ติดตั้งก็ได้นะฮะแต่ชุดแต่งของผมทั้งหมดจะมีไฟ Daytime Running Light มาให้ทุกชุดเลยนะครับลูกค้าสามารถเลือกชุดอุปกรณ์ตกแต่งได้นะครับถ้าลูกค้าสนใจอุปกรณ์ตกแต่งชิ้นไหนนะครับ add link LINE เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ดูนะครับผม ด้านหน้าจบไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะฮะในส่วนของตัวด้านข้างนะครับลูกค้าได้ติดตั้ง บันไดข้างเพิ่มเติมนะครับตัวนี้เป็นบันไดข้างตรงรุ่นนะฮะ นี่นะครับตัวนี้เป็นบันไดข้างตรงรุ่นนะครับ จะมีสัญลักษณ์คำว่า Xpander ด้วยแต่ต้องขอโทษขออภัยลูกค้าจริงๆนะครับพอดีว่า ผมขับรถผ่านที่ถนนกำลังก่อสร้างพอดีรถก็เลยดูเลอะไปนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ในส่วนของด้านข้างจะประมาณนี้นะครับสิ่งที่ผมแถมเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปคือ กันสาดนะครับแล้วก็ฟิล์มรอบคันนะฮะแล้วก็ จะมีในส่วนของตัว scuff plate ตรงนี้นะครับกันรอยนี่ตรงนี้ที่ผมแถมให้กับลูกค้านะครับ ทั้งหมด4ข้างเลย นี่ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับด้านข้าง ในส่วนของล้อแม็กนะครับเป็นงานเดิมๆจากโรงงานมาอยู่แล้วนะครับเป็นแม็กขอบ 17 นะฮะรัดด้วยยาง Dunlop นะครับผม Xpander Cross ทุกคันรัดด้วยยาง Dunlop นะจะแตกต่างกับตัว Xpander GT นะครับ และในส่วนของความสูงของตัว Xpander Cross จะสูงกว่าตัว Xpander GT ทั้งหมด 20 มิลลิเมตรนะครับผม เพราะว่าในส่วนของล้อแม็ก แล้วก็ในส่วนของตัวเซ็ตโช้คเนี่ยเขาได้ทำการ set up มาใหม่นั่นเองนะฮะในส่วนของด้านท้ายนะครับ เห็นความสปอร์ตของด้านท้ายไหมครับ คือตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตนะครับของ Sport Rider M นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2นะครับจะเป็นท่อคู่ แบบนี้นะครับ จากเดิมๆไม่มีนะแล้วก็ สิ่งที่ผมเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะครับคือ เซ็นเซอร์ถอยกะระยะ นะครับ2จุดนะฮะ ซ้ายขวานะครับที่จะทำงานสัมพันธ์กับตัวกล้อง มองภาพขณะถอยจอด ตัวนี้นะครับจะทำงานสัมพันธ์กันเพราะว่าเดิมๆนะครับในส่วนของตัว Xpander Cross และ Xpander GT จะไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดมาให้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวนี้นะครับได้อัปเกรดฟังก์ชันเป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้านะครับพร้อมระบบ kick sensor ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตในการเปิดประตูไฟฟ้าด้วยรีโมทให้ดูก่อนนะครับ นะครับ กรณีถ้าเราอยากจะเปิดประตูท้ายไฟฟ้าด้วยรีโมทนะครับปลดล็อกก่อน1ครั้งนะครับ แล้วก็กดแช่ที่ตำแหน่งปลดล็อกประตู นี่ครับ ประตูท้ายไฟฟ้าจะเปิดให้แบบนี้นะครับ ถ้ากรณีจะปิดนะครับ กดแช่1ครั้ง ประตูท้ายก็จะปิดให้แบบนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตำแหน่ง kick sensor นะครับ ตำแหน่งนี้นะฮะ ที่ผมทำสัญลักษณ์ไว้ให้นี่ตำแหน่งนี้ คือตำแหน่ง kick sensor นะครับ เราสามารถใช้เท้าเตะ เข้าไปแล้วก็ประตูท้ายจะเปิดให้นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะฮะ เตะครับ นี่ครับ ประตูท้ายจะเปิดให้แบบนี้เลยนะครับผม พอเราเตะเปิดนะครับ เราก็สามารถ เตะปิดได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตเวลา เตะปิดให้ดูนะครับ เดินเข้าไปใกล้ๆครับไม่ต้องสนใจปุ๊บเตะเข้าไปเลยปุ๊บเนี่ยประตูท้ายจะปิดให้แบบนี้ แบบนี้ครับ และจะมีการเปิดประตูท้ายไฟฟ้าอีก 2 วิธีนะครับ วิธีที่ 3 ก็คือจะเป็นการเปิดประตูท้ายนะครับ ด้วยตำแหน่งเปิดฝาท้ายนั่นเองก็คือใต้โลโก้นะครับ แล้วเราก็กดเปิดปุ๊บเนี่ยประตูท้ายก็จะเปิดให้แบบนี้เลย นะครับ เวลากดปิดนะครับ มันก็ จะมีสัญลักษณ์นะครับ รูปสัญลักษณ์ประตูตรงนี้นะเราก็สามารถกดปิดได้เลย บริเวณนี้นะฮะ กดเข้าไปเนี่ยครับปิดแค่นี้เองนะครับ ประตูท้ายก็จะปิดให้ แบบนี้ นี่ โอเค ในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันอีกหนึ่งรอบนะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ดูความสวยงามนะครับ ดูความสปอร์ต ดูความเป็นเอกลักษณ์ของ Xpander Cross นะครับ สวยขนาดไหนนะครับ ลูกค้าสามารถตัดสินใจเองได้เลยนะครับ ภายนอกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่าคันนี้อัปเกรดฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ ห้องโดยสารด้านหน้ากันบ้างนะครับ หรือเดชบอร์ดด้านหน้านั่นเองนะครับ ในส่วนของตัว Xpander Cross นะครับ ดีไซน์นะครับ ในส่วนของรูปลักษณ์นะครับ ซึ่ง มีเสน่ห์มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยแบบหุ้มหนัง 3 ก้าน พร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายนะครับเป็นระบบควบคุมเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านขวานะครับ เป็นระบบการทำงานของระบบ Cruise Control นั่นเองนะครับ หรือที่เรียกกันง่าย ๆ ว่าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ สิ่งที่ผมแถมเพิ่มเติมให้กับลูกค้าคือหน้าจอทัชสกรีนขนาด 9 นิ้วแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ลูกเล่นนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้ได้สเปคอยู่ที่แรม2นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ สามารถเล่นแอปพลิเคชันได้หลายอย่างเลยนะครับ ผมเคยสาธิต หลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ คลิปนี้ผมขอกระชับนิดนึงแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ สามารถทำงานสัมพันธ์กับตัวกล้องบันทึกหน้ารถให้นะครับ ตัวนี้เราสามารถบันทึกได้เลย เพราะว่าผมมี Memory Card ให้ทุกครั้งที่ลูกค้าสตาร์ทรถนะครับ กล้องบันทึกหน้ารถจะบันทึกให้ทุกครั้งเลยนะครับ เราก็สามารถดึงไฟล์ในส่วนของตัววิดีโอนะครับ เข้ามาดูย้อนหลังได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ถ้ากรณีเราใส่เกียร์ถอยนะครับ ในส่วนของตัว กล้องถอยก็จะแสดงบนหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เช่นกันนะครับ เวลาเราใส่เกียร์ P นะครับ หรือใส่เกียร์ D ใส่เกียร์ว่างนะครับ หน้าจอของกล้องบันทึกหน้ารถก็จะแสดงบนหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้ด้วย ถ้ากรณีเราอยากจะเล่นแอปพลิเคชันอื่น ให้มันบันทึกไปนะฮะ เราก็กดย้อนกลับแบบนี้ แอปพลิเคชันมันจะเด้งเข้ามาแบบนี้นะครับ ถ้ากรณีเราอยากจะดูหนังฟังเพลงผ่าน YouTube เราก็เชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ กดที่ตั้งค่าแล้วก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเครือข่ายตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะ หาข้อมูล hotspot โทรศัพท์ที่เราเปิดนะครับ แล้วก็ลิงก์จับกันเท่านั้นเองนะฮะในส่วนของตัวหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ด้านล่างนะครับที่ผมแถมให้กับลูกค้าคือตัว USB charger นะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ด้านหลัง ในส่วนของตัวห้องโดยสารก็คือ จอกลางนะครับ ขนาด 10 นิ้วที่ทำงานสัมพันธ์กับจอหน้านะครับ คือสะท้อนภาพจากจอหน้าไปอยู่จอหลังนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ในส่วนของตัวของแถมด้านในที่ผมอัปเกรดให้กับลูกค้านะฮะตอนนี้ลูกค้าก็ มารับรถแล้วนะครับ ผมขออนุญาตไปส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้าก่อนนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่กำลังตัดสินใจเลือกซื้อรถยนต์ Mitsubishi Xpander Cross นะครับ สนใจแคมเปญนี้นะครับ ก็ สอบถามผมเข้ามาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะทิ้ง link LINE ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ พร้อมเบอร์โทรนะฮะลูกค้า add link LINE เข้ามาคุยกันนะครับ ชอบแบบไหนจับจองกันได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ